ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้เป็นตอนที่ที่ยี่สิบสองขอการหนีนรกถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนนี้การปฏิบัติหนีนรกแบบง่ายและเบาหรือว่าเรียกว่าแบบชาวบ้านชาวบ้านตอนยี่สิบตอนที่ยี่สิบเอ็ดพูดถึงพุทธานุสติกรมฐาน การเจริญพุทธานุติกรรมฐานนิบรรดาแานพุทธบริษัทที่ทำกันต้องเข้าไปนั world, ism, ่งสมาธิในป่าในเขาในที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้างย่ในที่เล่นลับในที่สงัดแต่ว่าเท่านชาวบ้านทางหลายชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อย จะหาเวลาว่างไปทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าอ่านตำราบแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสจเรเจริญพุทธานุสติกับเขาความจริงการตัดสินยอดมีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปนอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังฆาอนุสติกรรมฐานนึกถึงศีลและกรรมบทสิบเป็นศีลานุสติกรรมฐานรวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติอนุสตินี่ท่านแปลว่าตามนึกถึงตามนึกถึงเท่านั้นท่านไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกีจจ่ชั่วโมงถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านที่มีเวลามาก วิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นให้จิตเป็นสมาธิในพุทธาน,านุตติกรรมฐานมีวิธีทำง่ายๆนั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูปถ้าวหวอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจา้าแต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจา้าท่านอยู่ที่ไหนก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละถ้ายหวท่านที่นั่น สำหรับของที่จะไหวพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้อไปหาของที่มีราคาแพงอาหารที่ท่านบริโภคทุกวันนะมีอะไรบ้างใช้เฉพาะอย่างนั้นเอากันแ้นเพียงว่าก่อนที่จะบริโภคข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกินแกงและกับน้ำพริกปลรราผักต้มอะไรก็ตามไปย,ย่างเท่าที่มีอยู่ เอามาก่อนที่เราจะกจินของนั้นรวมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดงกับท่านแล้วก็ไปถวายข้างหน้าไปตั้งว้นกหน้าถ้ามีทุกก็จุดทุกไม่มีทุกก็ไม่ตั้งจุดกราบด้วยความเคารพนั่งมองพระพุทธรูปด้วยความเคารพจำภาพของตนไว้ตั้งใจว่านโมสามจบ กล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวายข้าวระกับและน้้ำแก่พระโอแต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทรงครับโปรดให้ข้าพระเจ้าเข้าถึงวัตถพันในชาตินี้เอาแค่นี้ก็พอคำว่าการเข้าถึงวิตถุพันเพราะการถวายข้าพระพุทธรูปจะถือว่าเกินพอดีไหมก็ไม่ใช่ มันเป็นความดีที่ค่อยๆทำค่อยๆก้าวเข้าไปถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพานถ้าจะมีคำถามถามมาว่าหวังนิพานได้แน่นอนไหมก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้ามันก็ได้กำลังใจประเภทน,นี้ถ้าเราไม่ตกนรกมันก็เจ้าสวรรค์ไม่พรมเจ้าพรหมนิพานไม่มีอะไรหนะัก ถ้าถามว่าทำอย่างนี้เป็นพุทธานุตติกรรมทานหรือก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยต้องง่ายด้วยพุทธานุตติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์คําว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมไม่ใจเข้าออกมีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้ากับพระพุทธรูปตัวนั้นนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรก็ถึงพระพุทธเจ้าเหมือนนั้น ตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวันจิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน <c oughs> ก่อนที่จะบริโภคอาหารในก่อนจะทำอาหารจิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูปบางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันพรงนี้ก็นั่งคิดเดินไปบ้างทำงานบ้างก็อดคิดไม่ได้ว่ากอาหารอย่างนี้มีพวกนี้เราจะนำถวายพระพุทธรูป อย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธ,ธานุสติกรรมฐานถ้าถวายข้าวพระพุทธรูปแบบนี้จนชินถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สมบายอย่างนี้ถือว่าจิตเป็นชาในพุทธ,ธานุสติกรรมฐานรับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่ต่อไปธรรมานุสติกรรมฐานท่านยังไง ทรมานุสติกกรรมฐานทำได้หลายแบบแบบต้นก็คือว่าถ้าไหาข้าวถา,วายข้าวพระตรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเวลากลางคืนหรือกลางวันหรือตอนเช้าตามเวลาที่ว่างตั้งใจบูชาพระเนี่ยบูชาพระคือสวดมนเราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นรรมานุสติกรรมฐาน ตั้งนโมสามจบด้วยความเคารพนโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอ,อนอบนอบ้อมคุณนวัตสก,การองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระาราหนพระองค์นั้นเป็นกล่าวคําสรรเสริญพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพด้วยความจริงใจต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้าง ถ้าวาดสวดมนต์จริงๆไม่ได้ก็วาดต่อไปเสียเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธทางสนรรังกระฉามิในใจก็นึกว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงทำมังสนรรังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึงสังขังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึง ถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังขานุสติด้วยพร้อมพร้อมไปหมดทั้งสามระก,การนี่ถ้า,าหากว่าแล้วเท่าถ้าสวดอิติปิโสได้ก็สวดอิติปิโสต่ออิติปิโสนี่เป็นการสรรเสริญค,ค,คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์โดยโตรงถ้าสวดด้วยความเคารพช้าชานึกในใจก็ได้ ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังคานุสติโดยโตรงรวมความทางสามอนุสติได้ครบถ้วนบริบูรณ์ด้วยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดีถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไ,ไม่ได้สวดมนต์ตามที่พึงจะสวดได้ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็ยืมนึกในใจหรือวาดออกปากก็ได้ว่าพุทธทางสนังกะฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงธรรมังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึงสังขังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึงถ้าถามว่าทําไมจํากัดพระอริยสงฆ์านนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เลวก็ไม่น้อยถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เลว ท่านมีกาก้าวหาความดีกรอบโกยความดีให้มากขึ้นถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ถ้าจ,จิตใจนั้นท่านมีความห่วงในการสวดมนต์และอูชาบพระถือว่ามีความมั่นคงคือมีฌานในศีลานุตในิในธรรมานุติกรรมฐานแล้วในเวลานี้มีแบบหนึ่งเขามีเทปธรรมเทปที่มันทึกเสียงเกี่ยวกับธรรมะ จะเป็นบรรสุทธธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ถ้าเราชอบใจเทบอันไหนธรรมะส่วนไหนที่เราหามาแล้วเราชอบหรือว่าสามารถบันทึกเสียงพระสวดมนต์ก็ได้เวลาที่ตันนอนไปแล้วก็เปิดเทปฟังฟังด้วยความเคารพว่าฟังแล้วจะจบหรือไม่จบจะหลับหลับก็ช่างเถอะหลับเมื่อไรปล่อยไปอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนใจ ถ้าฟังยังไม่ทันจบหลับดีเทาฟังไปฟังไปจิตเริ่มเป็นสมาธิเทน้อยแต่น้อยมา่จิตรวมตัวถึงชัยก็หลับในขณะที่หลับกี่ชั่วโมงก็ตามกว่าจะตื่นท่านถือว่าทรงชันนั้นอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าท่านทรงชานในใน,ในธรรมานุสติกรมฐา,านแน่นอนก็ปฏิบัติไม่ยาก สำหรับพระสงฆ์วิธีปฏิบัติเป็นสังในสังขานุสติสังขานุสตินี้ให้เรานึกถึงพระสงฆ์มันก็ไม่แน่นอนนักเราอาจจะนึกได้แต่บางทีก็ลืมไปต้องสร้างความห่วงใยในพระสงฆ์ทำให้จิตเป็นห่วงเราเป็นคนห่วงพระสงฆ์ต่การห่วงนี้ต้องเสียทรัพย์สินบ,บางแต่ไม่ต้องมากนัก <c oughs> ถ้าหากว่ามีพระมาบิณฑบาตถึงบ้านท่านเออท่านมีเวลาที่จะใส่บาตรได้ด้วยก็ไม่แน่นอนนะักบางคนมีเวลาน้อยเชา้าต้องรีบไปทํางานรอพระมาบิณฑบาตไม่ได้ยานี้ก็มีมากสมมุติว่าถ้ามีเวลาจะใส่บาตรให้เราตั้งใจใส่บาตรพระในตอนเชา้า อาหารที่ใส่จะมีกับข้าวหรือไม่มีกับก็ไม่สําคัญมีข้าวเฉยๆก็ใช้ได้จะใส่มากองน์นือน้อยองคก็ใช้ได้ <c oughs> เป็นอนว่าเรามีความรู้สึกคิดไว้ว่าเราจะใส่บาตรพระสงฆ์ไอ้จิตนี่มันก็เป็นห่วงวันนี้เรามีของใส่บาตรแล้วจิตก็คิดห่วงว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรใส่บาตรบ้าง แล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมาถ้าแม่บ้านและพ่อครัวก็ต้องรีบหาอาหารให้ทันพระมาบิณาบาตก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจคอยว่าพระมาแล้วหรือยังเมื่อใส่บาตรไปแล้วก็จะอดคิดไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรใส่บาตรบ้างบางทีตอนกระวันและตอนเย็นยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้ เตรียมตัวว่าวันพวกนี้เราจะใส่บาตรใช้ข้าวอะไรใช้กลับอะไรนี้เป็นต้นจิตใจเราก็มีความกังวลในพระสงค์ว่าเราต้องใส่บาตรจะมาสงฆ์อย่างนี้เป็นสังขานุสติแน่นอนแล้วก็เป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นฐานการบริจาคด้วยได้อานิสงส์สามอย่างแต่สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทันธุระมันมากไปตอนเช้า ถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ภาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้หนึ่งลูกที่ใกล้ที่บูชาเมื่อคืนเวลาบูชาพระเสร็จก็ตักข้าวใส่ในถังหรือว่าในขันหรือว่าในโถอะไรก็ตามที่ข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ตามมากก็ได้น้อยก็ได้ตามกําลังถ้ามีน้อยจริงๆวันละหนึ่งจอกลอยหรือวันละหนึ่งถ้วยชายก็ได้ <c oughs> ทุกครั้งที่จะใส่เพื่อเป็นการยิงกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัวก็ว่าคาถาวิรัตโยโงนุพป่ปานไปด้วยหนึ่งจบหรือว,ว่าคาถามหาลาบที่เพียงแกไปก็ได้จะดีมากคาถามหาลาบทั้งหมด,ดวรวมคาถาวิรัตโยด้วยว่าหลายจบก,ก็ได้ก่อนจะตักข้าวใส่ถัง เวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมนต์เสร็จมน,มนไม่ต้องสวดมากนักก็บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว,ว่าคกระถาบทนั้นนึกถึงพระบระเจพระพุทธเจ้าด้วยสักเก้าจบหรือห้าจบหรือสามจบหรือเจ็ดจบตามเวลาเวลาที่ตักข้าวมายาใส่ในถังก็วาดหนึ่งจบอย่างนี้ทุกวัน ก็คิดแล้วว่าข้าวที่เราตักไว้นี้เราจะวถวายถวายพระสงฆ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังขานุสติแน่นอนและก็เป็นจาคานุสติคิดจะให้เป็นทางการบริจาคโดยเสร็จได้สามอย่าง <c oughs> สี่อย่างที่การมีมีลาบมีผลถ้าบรรดาเจ้พุทธศาสนิกชนไม่พอเรียกไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลำบาก ข้าวเนี่ยถ้าได้มากๆากแล้วจึงมวถวายพระโดยการใส่ข้าวลำบากใช้เงินเถอะก็ได้เหมือนกันก็คิดว่าเงินจำนวนนี้เราจะนำไปถวายพระสงฆ์เป็นค่าปตาหารเนค่าก่อสร้างอะไรก็ตามท่านเถิดท <c oughs> ่านจะใช้เป็นค่าปตาหารก็ได้ถ <c oughs> ้ายารักษาโลกก็ได้ค่าพอ่อผลที่สบายถ้าไม่มีจะใช้แทีก่กวื้อได้ ทำการก่อสร้างก็ได้ไปบำรุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านแล้วเอาหมดทุกอย่างแล้วก็เอาเงินใส่กระป๋องลงไปถามว่าใส่เท่าไหร่ก็ต้องตามใจผู้ใส่ท่านมีมากท่านก็ใส่มากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อยแต่การใส่อย่าให้ลําบ,บากตนเองใส่เงินจะถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่านี้อย่าเอาอย่างนั้น เอากันแล้วแค่เราห่วงพระสงฆ์ให้จิตใจนึกถึงพระสงฆ์ว่าเงินจำนวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่หนึ่งสตังก็ได้สองสตังก็ได้ห้าสตังก็ได้หรือวันละสะลึงก็ได้วันละสองสลึงวันละบายก็ได้เท่าไรก็ได้จำนวนที่ใส่นี่ไม่จำกัดเราใส่ไว้เฉพาะ เฉพาะที่เราเราจะไม่ได้ร้อนและก็เราตั้งใจถาวายเป็นเป็นสมบัติของประสงค์เพื่อใช้กิจการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นสังขานุสติสิทธิธธ์นุสติด้วยเป็นจาคานุสติด้วยเป็นทานการบริจาคด้วยเป็นสามอย่างแล้วต่อไปถ้าสตังก็ไม่สะดวกเข้าสารหรือเข้าเปลือกก็ไม่สะดวก ท่านผู้รับฟังอย่าเพิ่งหัวเราะยอกันนะ <c oughs> เ,เรื่องข้าวถืกว่าไม่มีเลยนม่ไม่จริงไม่ใช่อย่างนั้นจริงอาจ,จะมาตั้งศูนย์สงเคราะห์ที่ประบาทสมเด็จหัวให้ตั้งขึ้นเมาาื่อพศ .2521 เป็นต้นมาเคยพบหลายวาระที่หมู่บ้านหลายหลาหมู่ร่วมกัน ไม่ได้เห็นไม่ข้าวมาแล้วตั้งสองสามเดือนก็มีต้องคุณกินคุยป่ามีโวเผื่อกโคมันเอาข้าวไปแจกคนลนถังดีใจเกับตายรับน้ำตาไหลมีผ้าผ่อนท่าสบายก็ไปแจกมีอาหารไปแจกมียารักษาโรคไปแจกต้องแบกกลับบ้านกันบางท่านบอกน้ำตาไหลดีใจนึกไปถึงถึงก็ออกปากเพราะว่าผมเนี่ยสองเดือนแลครับไม่เห็นไม่ข้าวเลย อย่างนี้มีไม่ใช่ไม่มีท่านที่บอกว่าจนจนยังม you know, ีเงินใช้ยังมีอาหารกินยังจนไม่จริงอย่างนั้นจนจริงๆในการกระทําแบบนี้การสร้างโรงเรียนในถิ่นธุรกันดารก็ดีแจกเสื้อผ้านักเรียนในถิ่นธุรกันดารก็ดีช่วยการเดินสาอุปกรณ์การเดินสายก็ดีใละการสงเคราะห์ครจนก็ดีทำมาแล้วตั้งปีศรรษสพี่ส2บ ก็ยังมีจดหมายหลายสิบฉบับบอกว่าทำไมดีแต่สร้างวัดไม่ไปช่วยอย่างนี้บ้างต้องขอประธานอภัยโทษท่านดีเขียนมาก็เคยมาวัดป้ายก็มองเห็นเดหนังสือที่แจกของไปช่วยสงเคราะห์เขาออกทุกปีแต่ท่านประเภทนี้ท่านมีตาเป็นทิพย์มองเห็นโลกทั้งหมดไม่เห็นหรอกต้องมองดูผีจึงเห็น ก็รวงความว่าท่านประเภทนี้เป็นโรคประสาทเสียสัญญาวิปริษ์จิตเป็นบ้าเขาทําแล้วก็ยังมองไม่เห็นยักเตือนมาบางทีบางคนเขียนมาติดติกันเดินในฉบับบ้างมันใหญ่ความตามท้ายเสด็จญาตมายาวเหยียดแต่ไม่ลงที่อยู่ไม่ลงชื่ออย่างนี้เขาเรียกนังสือผีผีแล้วผีเขียนมาถ้าเป็นคนก็คนผีผีเขียนมายากคลายแล้วก็เลวทามมาก นี่เราพูดเรื่องธรรมะนะมาว่าจันนี้จะสะดุดใจก็ได้จกันไว้ถ้าจะทําอะไรก็ใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนเพราะว่ากันว่าคนไม่มีข้าวจะใส่บาตรแม้แต่ถ้วยตะไลและถ้วยชาไม่มีมันไม่อยู่แะกินยังไม่มีเลยถ้าจนแบบนี้หาข้าวก็ยากหาเงินก็ยากก็อยากจะบูชาพระเป็นสังฆานุติกับเขาบ้างทำยังไง เพราะพระสงฆ์ต้อมีของให้วิธีนี้ไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทํากันแบบนี้คือปลูกมาพริก,กปลูกพริกสักต้นหนึ่งหรือมะเขือสักต้นหนึ่งหรือพักแฟงแต่น้าเต้าอะไรก็ได้ที่มันกินได้ความจริงท่านอาจจะปลูกหลายต้นก็ช่างเถอะตั้งใจไว้ต้นหรือสองต้นก็าตาม ว่าต้นและสองต้นจะประเภทไหนก็ตามไอ้ต้นและสองต้นนี้เราจะไม่กินไม่ใช่เองถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไรเราจะถวายพระสงฆ์ให้ท่านไปทำอาหารฉันกันที่วัดอย่างนี้เราจะเห็นต้นไม้ทั้งทุกวันต้นประเภทนั้นเราเห็นทุกวันเราต้องรดน้ำเราต้องพนดินแล้วต้องใส่ปุ๋ยเน้นที่บางแห่งไม่ต้องใส่ปุ๋ย อย่างที่ดีๆแล้วนี่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเราก็เห็นทุกวันเห็นก็มาอะไรก็คิดว่าต้นนี้ถ้ามีผลขึ้นมาเราไม่กินเราปลูกก็ถวายพระเห็นทุกวันก็นึกว่าเราปลูกอถวายพระอย่างนี้เป็นสังขานุติกรรมฐานรวมความสังขานุติกรรมฐานให้ปฏิบัติตามที่แล้วมาถ้าวิธีปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาเทนพุทธบริษัท ถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ได้คิดถึงวันนั้นใจไม่สบายต้องทำและต้องคิดถึงใจเยืสบายอย่างนี้เถี่ยวมีชาใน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 สังขานุติกรามฐานตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามในนุสติถ้าว่าท่านทำเป็นรปจำชาตินี้ลงนะรุกไม่ได้ ถ้าถามตอบจะถามบอกว่าก็ทําบาปไปเยอะทำไมจะลงนรกไม่ได้ก็ดูตัวอย่างสุปฏิทิตาที่ประมุขท่านคนนี้ท่านทําบาปยิ่งกว่าเรามากวันดีไม่ละวันพระไม่เว้นไม่เคยยกมือไหว้ใครไม่แต่พระแล้วไม่ยอมฟังเทศไม่ยอมใส่บาตรไม่ยอมทําบุญนึกประการทั้งปวง แต่พอก่อนจะตายนึกถึงพระเจ้าให้มาช่วยเหลือนหน่อยเดียวเท่านั้นตายแล้วไปเกิดเปนเิวดาบนสวรรค์ชั้นดาวปเด็นเปริวโลกได้ฟังเทศจากพระเจ้า,าจบเดียวในสมัยที่เป็นเทิวดาได้ประสูดาบันคนนี้ท่านลงมาเกิดไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วพุ่งลงอเวจีไปเลยแล้วก็รบคุกขมท่านเป็นหมดประวัติมียู่แล้วก็ไม่ต้องเล่าต่อ กลวงความว่าทำอย่างนี้ได้ทุกคนท่านยับยั้งนรกในชาตินี้ได้แน่นอนตายคราวนี้ไม่ลงนรกแต่ว่าจะเอาทุกชาติยังไม่ได้เพราะยังไม่ครบเอาทุกชาติต้องทรงศินและกำหนดสิบให้บริสุทธิ์แต่กําลังใจพอแค่สินห้าก็เแค่สินห้าถ้าโคกกำหนดสิบได้ก็ครบเลยอตาตมาคิดว่าครบเลยดีกว่าจิตเป็นสุขและมีความแน่นอน ก็จะตอบว่าถ้าหากว่ามันมีมันควบมันปฏิบัติในศีลไม่ถนัดไม่มีพระจะสมาทานศีลไม่รู้จะขอศีลจากพระที่ไหนบ้านอยู่ไกลความจริงเรื่องศีลน่มรนดาท่านพุทธบริษัทไม่ต้องอาศัยพระเลยก็พระของท่านมีอยู่แล้วที่บ้านคือพระพุทธรูปและในใจของท่านก็มีพระและทั้งสามองค์คือพระพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ที่ทนึกถึงอยู่ทุกวันเนี่ยนั่นแน่นอนที่สุดพระที่มีลมให้ใจเขาออกแต่ไม่แน่บางทีข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเปรตก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์ในรกก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์เฉยก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นคนก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเทวดาหรือพรงก็ได้ บางท่านข้างนอกเป็นพระข้างในก็เป็นพระคือเป็นพระอเดียเจ้า,จามันไม่แน่นักเอาให้แน่นอนจริงๆก็คือพระในใจของท่าน,ใ,นใจของท่านเวลาสมาทานก็สมาทานนึกถึงพระพุทธรูปที่บ้านของท่านศีลไม่มีแค่ศีลจริงๆไม่มีแค่สมาทานศีลอยู่ที่ตัวเว้นไม่ต้องสมาทานเลยก็ได้ เอาตั้งใจเว้นจริงๆว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์เราจะไม่ไปพติผิดในกรรมเราจะไม่พูดมุสาวาดไม่พูดคำหยาบไม่พูดโยโยงส่งเสิมเขาแตกเล่ากันไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ไม่เดื่มสุดาเดืมอไรไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดมาเป็นสมบัติเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบธรรมไม่คิดจองล้างจองผลาญทำร้ายบุคคลอื่น เราจะมีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้าแน่นอนและปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิงย่งในสินห้าและกรำหนดสิ์เอาวงแคบๆเท่านี้ก่อนเพียงเท่านี้ถ้าท่านทําได้จริงสินมีก็ท่านแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเนื่อว่าการถึงคนที่มีความจําเป็นต้องทำบาปก็มีญาติโยมพทธบริษัทมากท่าน ที่มาเจริญระกรรมฐานที่วัดทําได้ดีด้วยสามารถได้ทิพกุญญาณไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวพรมธโลกได้ไปเที่ยวนิพานได้แล้วนิพานเข้าไปเที่ยวไม่ได้ไเรื่องคนนั้นคนใดยันหนาแน่นด้วยกิเลสคนนั้นไปเที่ยวไม่ไดนิพานนิพานเวลาที่จะไปต้องอารมใจสะอาดอย่างน้อยเวลานั้นใจจิตสะอาดเท่าประโสดาวันจึงเข้าเขตนิพานได้ เอาเฉพาะเวลาที่เขาทำกันก็เหมือนกับว่าแว่นตาที่เราใส่เวลาไหนมมนสกปรกมันก็มองไม่เห็นเวลาไหนเราขาดสะอาดแล้วก็มองเห็นชัดสำหรับบรรดาตรพุวิบัษัที่จะเรียนกรรมฐานก็เหมือนกันเวลาไหนจะสะอาดที่สุดเวลานั้นไปถึงเขติพานได้กลับลงมามาสกปรกใหมน่นั่นเรื่องธรรมดาของจิต เวลาจะไปใช้เวลาเล็กน้อยนิดนิครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสะอาดเวลานั้นแล้วก็ไปได้ใหม่นี่นิพพานนั้นไปได้ไม่เป็นไรก็รวมความว่าการปฏิบัติของเราบรรดาเทนพุทธบริษัททั้งหลายถ้าคนตั้งใจจะทําความดีตัดสัญญาณทางสารารการแตามันตัดไม่ออกอาชีพจําเป็นยิ่งถึงเช่น,นทํานาทําไร่เป็นต้นต้องใช้ยาฆ่าแมลง บางคนก็มีความจนบังคับต้องฆ่าสัตค่าปลาหาเลี้ยงชีพอย่างนี้ก็ยังสมาทานสีลได้เวลาใดที่จําเป็นต้องทําอย่างนั้นก็ทํำในการประกอบอาชีพมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิใครเวลาใดที่เลิกจากกิจนั้นทําใจสบายลืมอารมณ์นั่นเสียและปฏิบัติทุกอย่างตามที่กลาวมาแล้วทั้งหมด คิดว่าตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปถึงเวลาเท่านั้นเราจะไม่ละเมิดเด็ดขาดแล้วก็ลืมบาปที่ทํามาแล้วาจะยห้ดีที่สุดเวลาบูชาพระนสมนเสร็จต,ตอนนั้นเราทิศสงสุนให้กับบรรดานสัตว์ทั้งหลายที่ข้ามาแล้วว่าขอให้เธอจงมาโมทนารับผลกุศลเช่นเดียวของเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วขอเธอทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แกเราทั้ง ตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะเข้าพันนิพพานเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าทําทุกวันกําลังใจจะเบาและอย่าลืมเมื่อเวลาใส่ข้าวหรือใส่สตังหรือจ่ายของอยังจะปลูกต้นไม้ได้ปลูก,ลกมะเขือพิกถวายพระสงฆ์เวลาลดน้ําสดวรัทยอยแล้วก็ถามมหาลาบโดยทาอย่างนี้เป็นปกติไม่ชาแรงกายหาผักข้าปลาค่าสัตว์จะไม่มีกับท่าน เพราะอะไรเพราะทรัพย์สินของท่านมันมากพออยู่พอที่จะเว้นไม่ต้องทาอย่างนั้นสามารถจะประกอบอาชีพทรงตัวแบบสบ,สบายๆอาราบ,บันดาแทนพุทธบริษัททหลายต้องพูดเร็วหน่อยเพราะเรื่องยาวเวลาน้อยกายรปฏิบัติแบบเบาๆอย่างนี้แต่มาขอ,ย,อยืนยันกับบรราดาแทนพุทธบริษัทถ้าทําประจําทุกวันท่านจะมีผลตามทีกล่าวมาแล้วอาราบ,บันดาสาวกขออองค์สมเด็จพระบัณิตแก้ว รีบพูดเกือบตายก็ยังเกือบจะไม่พอกับเวลาแต่เวลามันหมดแะแล้วนี่บรรดาทป็นพุทธบริษัทก็ต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิพิพฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลยงมีแดบรรดาทป็นพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี